สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สนธิโอเค ทักษิณกลับไทยหากยอมติดคุกจงรักภักดี นายสนธิลิ้มทองกุลได้ไลฟ์สดรายการสนธิทอล์กผ่านเพจ เฟซบุ๊ก แฟนเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ โดยช่วงหนึ่งได้พูดถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรโพสต์ว่า นายทักษิณชินวัตรบิดาจะกลับไทยในวันที่สิบสิงหาคมที่สนามบินดอนเมืองว่า ทั้งหมดนี้ผมไม่รู้เรื่อง รู้แต่เพียงว่าคุณทักษิณจะกลับมาหลายครั้งแล้ว มีคนถามผมว่ารู้สึกยังไง ท่านผู้ชมที่เป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็รู้อยู่แล้วว่า ที่เราสู้กับคุณทักษิณในอดีตนั้น เราสู้อยู่สองประเด็น ประเด็นแรกคือการคอร์รัปชัน โดยที่คอร์รัปชันเชิงนโยบายหลายเรื่องและคุณทักษิณได้ถูกพิพากษาตัดสินจำคุกโดยศาลซึ่งปฏิบัติหน้าที่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วคุณทักษิณก็หนีคดีไป อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราสู้ก็คือ เรื่องที่ทักษิณนั้นในยุคแรกๆของการตั้งพรรคไทยรักไทยนั้น ถูกแวดล้อมและมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่า จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จนกระทั่งล่าสุดนี้พรรคเพื่อไทยโดยที่จริงๆแล้ว อยู่ภายใต้การดูแลและปกครองของทักษิณชินวัตร ก็มีนโยบายชัดเจนว่า จะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องการเข้าไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเด็ดขาด อันนี้ผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะถามว่าคุณสนธิเชื่อได้หรือไง ผมคิดว่าในที่สุดแล้วคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศถึงสิบเจ็ดปี ร่อนเร่พเนจรถึงจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนกับอยู่ใกล้ลูกหลาน เรื่องที่สอง คุณทักษิณบอกแล้วว่าจะกลับมายอมติดคุกแสดงว่าคุณทักษิณยินดีที่จะกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม และก็รับผิดในการที่ตัวเองถูกพิพากษาจำคุกทุกท่านวางใจเป็นกลางถ้าสองเรื่องนี้เกิดขึ้น คือคุณทักษิณยอมรับว่าจะกลับมาติดคุกแสดงว่ายอมรับกระบวนการยุติธรรมไทยโอเคและประกาศชัดเจนโดยผ่านพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณพูดชัดเจนว่า ยังคงจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจผมไม่รู้ แต่เขายอมรับแล้วในทางสาธารณะ ต้องถือว่านี่คือหลักการที่ชัดเจน ผมถือว่าคุณทักษิณถ้ากลับมาติดคุกจริง ต้องยอมรับความยุติธรรมของประเทศไทย และที่สำคัญยอมรับคำพิพากษาที่ศาลปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธย ผมถือว่าโอเคแล้ว แล้วเรื่องที่สองที่คุณทักษิณแสดงเจตนารมณ์จุดยืนที่ชัดเจนโดยผ่านพรรคเพื่อไทยว่า ยังคงจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะไม่มีทางแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าครบสองเรื่องนี้ซึ่งเราสู้มาตลอด เราไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องไปทะเลาะกับสายคุณทักษิณอีกต่อไป ช่วงหลังมีการแชร์กันในไลน์และสื่อมวลชนบางคนโพสต์โน่นโพสต์นี่น่ารำคาญมาก ร่ำลือว่าคุณทักษิณชินวัตรได้คุยกับคุณสนธิคือผม เคลียร์กับผมเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเดินทางกลับเมืองไทย ผมขอยืนยันณที่นี้ว่าไม่เป็นความจริง ไม่เคยคุยกัน เท่าที่ผมทราบข้อมูลก็คือว่า คุณสนธิที่เขาพูดถึงไม่ใช่สนธิลิ้มทองกุล แต่เป็นพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ทำความเข้าใจหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ปล่อยข่าว ปล่อยแบบนี้ซื่อบื้อไม่ระมัดระวังตัว คนที่แชร์ข่าวไปต่อเรื่อยๆ จากคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่รำคาญน่าเบื่อหน่าย เมื่อไหร่จะเลิกอมนิ้วมือตัวเองสักที ทำเป็นเด็กเล็กไปได้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ